สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เราก็ยังอยู่ในการพิจารณา มหาสติปัฏฐานอยู่นะคะ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของการที่เราจะนำกายเวทนาจิตธรรมมาฝึก ในชีวิตประจำวัน ลองมาคุยกันดูนะคะ รู้เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ทำให้เกิดสุข การรู้แจ้งชัดตามความเป็นจริงว่าชีวิตขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์จะทำให้ไม่คิดด้วยกิเลส เป็นผลให้ความยึดมั่นถือมั่นลดลงหรือหมดไป พระพุทธเจ้าตรัสสอนอย่างง่ายๆว่าท่านเอ่ย อริยสาวกผู้ได้เรียนสดับแล้ว ซึ่งอริยสัจสี่ ฉลาดในอริยธรรม ฝึกอบรมดีแล้วในอริยธรรม คือฝึกปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดดีแล้ว ย่อมเห็นขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ จึงไม่ยึดติด ไม่ถือค้างไว้ ไม่มั่นหมายปักใจ ใจไม่ยึดมั่นถือมั่น ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสงบหรือนิพพานตลอดกาลนาน เป็นฟุตโนตที่ หกสิบสี่ มาจากพุทธธรรมหน้า เจ็ดสิบแปดทับหนึ่ง ปอปิโต เป็นเครื่องแสดงให้รู้ว่าสาวกที่ประเสริฐ จะสามารถดับความคิดที่เป็นกิเลส นั่นคือสาวกผู้มีความรู้ในอริยสัจสี่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จึงไม่เกิดความคิดยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า เป็นผลให้จิตตั้งอยู่ในภาวะนิพพานได้ตลอดกาลนาน แนะนำวิธีฝึกกายเวทนาจิตธรรมในชีวิตประจำวัน ถึงแม้ว่าท่านจะมีความรู้ว่ากายเวทนาจิตธรรมเป็นไตรลักษณ์อย่างเต็มอก แต่ถ้าไม่หมั่นทบทวนอยู่เสมอๆไม่นานนัก ข้อมูลความเป็นไตรลักษณ์ในความจำก็จะลดลง รวมทั้งความสามารถในการใช้ข้อมูลความเป็นไตรลักษณ์มาประกอบการคิดและพิจารณาก็จะลดลงอย่างรวดเร็วด้วย ในชีวิตประจำวันก่อนนอนทุกคืน ท่านควรตักเตือนตนเองว่าเราได้อยู่รอดปลอดภัยมาอีกหนึ่งวันแล้ว แต่อาจจะเจ็บป่วยพิการ หรือตายในคืนนี้หรือเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะชีวิตของเราเป็นไตรลักษณ์ และเราพร้อมที่จะเผชิญปัญหาทุกอย่างตลอดเวลาด้วยความไม่ประมาท ก่อนตื่นนอนก็ควรพิจารณาสั้นๆว่า เรารอดชีวิตมาอีกหนึ่งคืน ชีวิตของเราเป็นไตรลักษณ์ วันนี้เราจะปฏิบัติตนตามโอวาทปาติโมกข์ โดยการมีสติรักษาร่างกายและจิตใจนี้ให้ดีที่สุดด้วยความไม่ประมาท เมื่อขับถ่ายสิ่งปฏิกูล เมื่อรับประทานอาหารก็ตักเตือนตนเองว่าวันนี้ยังคงทำได้ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไรเราจะทำไม่ได้ เพราะชีวิตของเราเป็นไตรลักษณ์ จึงควรไม่ประมาท ระหว่างเดินทางไปทำงาน ให้มีสติในการระมัดระวังความปลอดภัยและตักเตือนตนเองว่า ชีวิตเราเป็นไตรลักษณ์ ถ้าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดด้วยความไม่ประมาท ขณะทำงาน เมื่อมีความคิดไม่ตรงกับผู้ร่วมงาน ให้เสนอความคิด พร้อมทั้งมีสติคอยตักเตือนตนเองว่าความคิดของเราเป็นไตรลักษณ์ อย่าประมาทจนเกิดความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตนเอง และขณะอยู่กับครอบครัวก็ฝึกเช่นเดียวกัน เรื่องเป็นที่น่าสังเกตว่ายังไม่เคยมีมนุษย์คู่ใดในโลกนี้ที่คิดตรงกันทุกเรื่อง แม้กระทั่งความคิดของตนเองก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การขัดแย้งทางความคิดเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตนเอง จึงเป็นผลให้เกิดความไม่พอใจ ไม่ชอบ และอาจรุนแรงถึงขั้นโกรธ แค้นเคือง พยาบาท จนถึงขั้นทำร้ายกันได้โดยง่าย ดังนั้น จึงไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตน จนเป็นทุกข์อีกต่อไป เพราะความคิดของตนเองและคนอื่น ต่างก็เป็นไตรลักษณ์ ขณะขณะโดนเสียดสี โดนบ่น โดนว่า โดนดุ ให้ตักเตือนตนเองว่า ความคิดของแต่ละคนในโลกนี้จะคิดไม่เหมือนกัน ความคิดก็เป็นไตรลักษณ์ แม้ชีวิตเราก็เป็นไตรลักษณ์ ยังไม่รู้เลยว่าจะมีชีวิตข้ามคืนนี้ไปได้อีกหรือเปล่า จึงไม่สมควรเลยที่จะยึดมั่นถือมั่นจนเกิดความทุกข์ขึ้นมาทำไม ผู้มีอำนาจที่ไม่มีความรู้เรื่องไตรลักษณ์ จะมีความยึดมั่นถือมั่นในความคิดที่เป็นกิเลสของตนเองมาก จึงอาจสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนเป็นจำนวนมาก เช่น ฆ่าเพื่อทำลายล้างเผ่าพันธุ์ ฆ่าผู้ที่คิดไม่เหมือนตน หรือรบกันเพราะความคิดที่แตกต่างกัน เมื่อมีเรื่องต่างๆที่ไม่เป็นไปตามความปรารถนา เช่น สุขภาพของตนเองไม่ดี มีความทุกข์ ลูกหลานมีปัญหา เสียตำแหน่ง เสียชื่อเสียง มีคนนินทา การงานมีปัญหา ข้าวของเครื่องใช้มีปัญหา ก็ให้ฝึกฝึกตักเตือนตนเองว่าชีวิตของเราและทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไตรลักษณ์ และคอยมีสติควบคุมจิตใจของตนเอง ไม่ให้คิดด้วยกิเลสตลอดไป ความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น เมื่อมีเรื่องต่างๆที่สมปรารถนา ก็ให้ฝึกตักเตือนตนเอง ในลักษณะเดียวกัน เพื่อไม่ให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น ท่านควรพิจารณาศึกษาธรรมและทบทวนข้อมูลความรู้ดังกล่าว พร้อมทั้งตอกย้ำด้วยการสอนหรือตักเตือนตนเองในเรื่องของความเป็นไตรลักษณ์ไว้เสมอๆ โดยใช้เวลาสั้นๆ เพียง สี่ห้า วินาทีและวันละ สองสาม ครั้งหรือตามความเหมาะสม หรือเพื่อคงไว้หรือเพิ่มพูนข้อมูลทางด้านไตรลักษณ์ในความจำ เพราะถ้าท่านจำไม่ได้ ท่านก็จะไม่มีข้อมูลทางด้านสติปัญญาทางธรรมไว้ใช้ดับกิเลสในชีวิตประจำวัน การให้เวลาตามสมควรในการตักเตือนตนเองจะทำให้สมองจดจำข้อมูลได้ดีขึ้น ในยามปกติขณะทำกิจต่างๆในชีวิตประจำวัน ท่านก็ควรฝึกทบทวนเป็นครั้งเป็นคราว และควรตักเตือนตนเองว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจด้วยความคิดที่เป็นกิเลส เพื่อโน้มน้าวจิตใจของท่านไม่ให้คิดด้วยกิเลสไว้เสมอ ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ว่า ภิกษุมองเห็นด้วยสัมมาปัญญา ตามที่มันเป็นจริงว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ของเราด้วยความคิดที่ไม่เป็นกิเลส เมื่อรู้ตัวอย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จึงไม่มีอหังการคือความทะนงตัว มมังการ คือถือว่าเป็นของเรา และมานานุสัยความถือตัว เป็นฟุตโนตที่ หกสิบห้า มาจากพุทธธรรมหน้า เจ็ดสิบทับห้าสิบเอ็ด ของปอประยุตโต การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงว่าเมื่อมีปัญญาที่ถูกต้องตามความเป็นจริงว่า ร่างกายและจิตใจเป็นไตรลักษณ์ ก็จะไม่คิดด้วยกิเลส จึงไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ เช่น ไม่มีความทะนงตัว ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้านี้เป็นของเรา หรือไม่ถือตัวถือตน หรือไม่มีมานะ เป็นต้น ท่านควรฝึกตนเองตักเตือนตนเองเสมอว่า ชีวิตนี้เป็นไตรลักษณ์ ซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือฝึกเช่นนี้จนเป็นนิสัย เพื่อโน้มน้าวจิตใจไม่ให้คิดด้วยกิเลส เป็นผลให้มีการคลาย ดับหรือสลัดเสียได้จากความยึดมั่นถือมั่น สติปัฏฐานสี่จึงเป็นเรื่องราวของการพัฒนาจิตใจเพื่อให้เกิดการลด ละหรือเลิกความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ความทะยานอยากซึ่งเกิดจากความคิดที่เป็นกิเลส ที่ทุกคนพึงศึกษา ทำความเข้าใจและจดจำ พร้อมทั้งใช้เป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตที่เป็นทางสายกลาง ไม่มีทุกข์จากการคิดด้วยกิเลส คงคิดมุ่งมั่นและทำแต่กุศลให้ถึงพร้อม ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นบุคคลที่ประเสริฐเพื่อให้เกิดสันติสุขกับตนเองสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังจนถึงที่สุด พระอรหันต์ยังต้องพิจารณาขันธ์ห้าว่าเป็นไตรลักษณ์ การพิจารณาขันธ์ห้าเป็นไตรลักษณ์ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเป็นการทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งชัดตามความเป็นจริงในชีวิตของตนเอง เพื่อจะได้ผ่อนคลายดับหรือสลัดเสีย ซึ่งความคิดยึดมั่นถือมั่นให้หมดสิ้นไป การพิจารณาขันธ์ห้าว่าเป็นไตรลักษณ์ จึงเป็นเรื่องที่อริยบุคคลทุกระดับ รวมทั้งพระอรหันต์จะต้องพิจารณาอยู่เสมอเพื่อตอกย้ำข้อมูลสัจธรรมนี้ ให้คงอยู่ในความจำอย่างแน่นอน แน่นแฟ้น จนกว่าจะถึงที่สุด ดังตัวอย่าง ต่อไปนี้ พระมหาโกฏฐิตะถามพระสารีบุตรว่า ภิกษุผู้มีศีลควรโยนิโสมนสิการะ คือพิจารณาธรรมจำพวกไหน พระสารีบุตรตอบว่า ควรโยนิโสมนสิการะอุปทานขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นไตรลักษณ์ จะพึงประจักษ์แจ้งโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบัน พระมหาโกฏฐิตะ ภิกษุโสดาบันละท่าน ควรโยนิโสมนสิการะธรรมจำพวกไหน พระสารีบุตร ควรโยนิโสมนสิการะอุปทานขันธ์ว่าห้าว่าเป็นไตรลักษณ์ จะพึงประจักษ์แจ้งสกทาคามิผล เป็นพระสกทาคามี พระมหาโกฏฐิตะถามต่อไปเรื่อยๆจนถึงคำถามที่ว่าพระอรหันต์ละท่าน ควรโยนิโสมนสิการะธรรมจำพวกไหน พระสารีบุตร แม้พระอรหันต์ก็ควรโยนิโสมนสิการะอุปทานขันธ์ทั้งห้าว่าเป็นไตรลักษณ์ เพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบันที่เห็นได้ทันตา คือทิฏฐธรรมสุขวิหาร เป็นฟุตโนตที่หกสิบหกมาจากพุทธธรรมหน้าสามร้อยห้าสิบเอ็ด ปออปยุตโต การที่พระสารีบุตรสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าคนทั่วไป และอริยบุคคลทุกระดับ ต้องพิจารณาความเป็นไตรลักษณ์ของร่างกายและจิตใจ คือขันธ์ห้าของตนไว้เสมอ แม้แต่พระอรหันต์เอง ก็ยังต้องพิจารณาหรือทบทวนความเป็นไตรลักษณ์ของตนเองอยู่เสมอ เพื่อความรู้เรื่องไตรลักษณ์ยังคงมีอยู่ในความจำอย่างครบสมบูรณ์ และสามารถใช้เป็นข้อมูลความ ใช้เป็นข้อมูลความเป็นไตรลักษณ์ที่มีอยู่ในความจำ ทำการดับความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจนี้ให้หมดไป เป็นพระอรหันต์เพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เมื่อวิเคราะห์หรือพิจารณาเรื่องความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตใจจะพบว่า ความทุกข์ทั้งหลายเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า ที่เกิดขึ้นจากการคิดด้วยกิเลสนี่เอง ความยึดมั่นถือมั่นที่มีอยู่ในความจำของทุกคน แต่ถ้าไม่คิดด้วย กิเลสหรือไม่คิดด้วยความยึดมั่นถือมั่น ความยึดมั่นถือมั่นก็ไม่เกิดขึ้นในความคิดและความทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้นด้วย พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดภิกษุ รู้ชัดซึ่งอริยสัจสี่ และทางออกจากอุปทานขันธ์ เพราะไม่ยึดมั่น ภิกษุนี้เรียกว่าอรหันต์ขีณาสพ พระอรหันต์เป็นผู้อยู่จบ เสร็จกิจ ปลงภาระลงได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตน หมดเครื่องผูกรัดไว้กับภพ เป็นผู้หลุดพ้น เพราะถูก เพราะรู้ถูกต้อง รู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง เป็นฟุตโนตที่หกสิบเจ็ด พุทธธรรมหน้า สามร้อยห้าสิบห้า ปอประยุตโต การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงว่า เมื่อใดที่ภิกษุหมดความหลง อวิชชาดับ จะเป็นผู้หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจนี้ ไม่มีอุปทานขันธ์ห้า เพราะไม่คิดด้วยกิเลส อย่างต่อเนื่อง ภิกษุเช่นนี้คือ พระอรหันต์ที่มีความสำเร็จ อยู่จบ สำเร็จกิจ การ ปลงภาระต่างๆที่เป็นกิเลสทำได้แล้ว ได้พ้นทุกข์และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่มีจิตใจที่คิดวนเวียนอยู่ด้วยกิเลส ภพก็ดับไป เป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ เพราะความ รู้ในอริยสัจสี่และสามารถปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดได้อย่างถูกต้องครบถ้วน และต่อเนื่อง พระอรหันต์คือผู้ที่พ้นทุกข์ได้อย่างต่อเนื่อง เพราะดับอวิชชาได้หมดสิ้นจึงไม่คิดด้วยกิเลส ไม่มีความทะยานอยาก และไม่มีความยึดมั่นถือมั่น สรุปในการพิจารณาฐานทั้งสี่ของสติ การพิจารณาฐานทั้งสี่ของสติคือการศึกษาเรื่องของกาย เวทนา จิต ธรรม เพื่อให้เกิดความรู้ที่ถูกต้องตามความเป็นจริง และรู้เห็นตามความเป็นไตรลักษณ์ ทั้งนี้เพื่อโน้มน้าวจิตใจไม่ให้มีความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้า และใช้ความรู้ทางธรรมทำการควบคุมความคิด ซึ่งเป็นหัวหน้าของกาย เวทนา จิต ไม่ให้คิดด้วยกิเลส จะได้ไม่มีความทะยานอยาก ไม่มีความยึดมั่นถือมั่น และไม่มีความทุกข์ ส่วนใหญ่ของชีวิตอยู่กับเรื่องของสติ และส่วนน้อยอยู่กับเรื่องของสมาธิ ดังนั้น ความพ้นทุกข์ในชีวิตประจำวันจึงต้องอาศัยความรู้และความสามารถในทางธรรมในการดำเนินชีวิตประจำวัน นั่นคือการเจริญสติ หรือสติปัฏฐานสี่ในชีวิตประจำวัน สำหรับวันนี้เราฝึกในเรื่องของกายเวทนาจิตธรรมหรือมหาสติปัฏฐานหรือสติปัฏฐานสี่ เราจะจบไว้ในขั้นตอนที่หนึ่งของการฝึกสติในชีวิตประจำวันเพียงเท่านี้ ในวันต่อไปก็จะได้นำเรื่องที่สำคัญ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงใช้เป็นวิหารธรรมมาตลอดชีวิต มาคุยกัน คือเรื่องของอานาปานสติ บางท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ บอกให้พิจารณาขันธ์ทั้งห้าด้วยไตรลักษณ์ บอกให้พิจารณาธาตุด้วยไตรลักษณ์ บอกให้พิจารณาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราด้วยไตรลักษณ์ อ้าว ก็แล้วไตรลักษณ์เนี่ยมันคืออะไรล่ะ ที่จริงเราก็รู้แล้วรู้อีกว่าไตรลักษณ์คือกฎธรรมดาของโลก คือสามัญลักษณะของโลกที่ทุกคนทุกชีวิตในโลก ไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรือสิ่งที่ไม่ใช่ชีวิตขึ้นอยู่กับ เป็นความเป็นไตรลักษณ์ทั้งสิ้น เริ่มจากการที่เราทนอยู่ไม่ได้ นั่นคือทุกข์ ทุกข์คือความภาวะที่ทนอยู่ไม่ได้ ของร่างกายหรือจิตใจ หรือของสรรพสิ่งต่างๆที่ไม่มีแม้แต่จิตใจ ก็ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ จึงต้องมีความเปลี่ยนแปลงไป นั่นคืออนิจจัง เมื่อมีทุกข์ก็จะมีอนิจจัง คือต้องเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเราก็จะพบเห็นได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เราไม่อาจจะยึดมั่นถือมั่นหรือยึดครองไว้ได้ มันคืออนัตตา มันไม่ใช่อัตตา มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่ของเรา มันจึงคงสภาพอยู่อย่างเดิมไม่ได้ มันจึงทนที่จะอยู่ในสภาพเช่นนี้ไม่ได้ นั่นคือทุกขัง อนิจจัง และอนัตตา แล้วทำไมล่ะเราจึงไม่รู้ ก็เพราะว่า เวลาเราทุกข์เราก็ต้องเปลี่ยนแปลง เพราะเราทุรนทุรายอยากจะเปลี่ยน ต้องการเปลี่ยน ทนอยู่ไม่ได้ นั่นคือการเปลี่ยนอิริยาบถ ปิดบังความทุกข์ซะ แล้วนั่นแหละคืออนิจจัง แล้วทำไมเราไม่รู้ล่ะว่านั่นคืออนิจจัง ก็เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นดับไป ลองสังเกตดูเปลวเทียน ที่เราจุดไว้บูชาพระก็ดี หรือเทียนบูชาพระธรรมที่เราจุด เวลาที่พระสงฆ์ขึ้นธรรมาสน์แล้วก็มีการอาราธนาธรรมพรหมจโรการ สังเกตดู เทียนนั้นไม่ได้สว่างอย่างต่อเนื่อง แต่ไส้กลางเทียนจะมีการวูบ แล้วก็สว่าง วูบแล้วก็สว่าง วูบแล้วก็สว่าง จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้ส่งความคิดเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนั้นรวดเร็วมากจนเราสังเกตไม่ทัน เหมือนชีวิตร่างกายของเราเนี่ยแหละ เซลล์ทุกเซลล์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็ว เซลล์สมองจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เกิดขึ้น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  เร็วกว่าการดับไป จึงทำให้เราเห็นเด็กที่เกิดใหม่เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่นั่นคือวัยะ คือความเสื่อม คือการดับไป เกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป เกิดเท่าไหร่ก็ต้องดับเท่านั้น แต่ความเร็วของการเกิดของเด็กเล็กมากกว่าการดับ เราจึงเห็นความเจริญเติบโตของเขา แล้วเมื่อถึงวัยที่จะเข้ากลางคนคืออายุเลย ยี่สิบห้า ไป เราก็จะเห็นว่าสิ่งต่างๆจะเสื่อมขึ้น บางคนเนี่ย ผมเส้นแรกงอกก่อนวัยะอีก คืองอกก่อนวัย คืออายุก่อน ยี่สิบห้า ผมเส้นแรกก็งอกละ นั่นคือความเสื่อม ต่อไปความเสื่อม ซึ่งได้แก่ความเสื่อมของสมอง ที่จะเร็วมาก ก็จะเกิดขึ้น ความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายก็จะเกิดขึ้นเร็วกว่าการเกิดของเซลล์ในร่างกาย แล้วเราเองนั่นแหละที่รู้เอง คือแม่ชีสังเกตว่า อ้าวเฮ้ย ทำไมวันมันผ่านไปเร็วนะ เดี๋ยวขึ้นปีใหม่อีกละ เดี๋ยวจะหมดปีอีกละ ตัวนี้แหละ มันเป็นความเสื่อม แต่เราไม่รู้ เราไม่สังเกต เพราะการเกิดการดับนั้น เกิดดับอย่างรวดเร็ว คือสันตตินั่นเอง การเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราไม่คิดว่ามีความเสื่อม จนกระทั่งเราไม่มองกระจกสักพัก แล้วกลับมามอง โอ้ย ตัวเราเหรอ เฮ้ย ทำไมมันแก่อย่างเงี้ย เฮ้ย วัยสามขวบของเราหายไปไหนหมด เหลือแต่หญิงวัยชรา เจ็ดสิบกว่าๆนั่งคุยอยู่เนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเร็วมาก นั่นคือสันตติปิดบังอยู่ แต่ถ้าเราไม่คำนึงถึงสันตติ คือเราไม่มองกระจกสักระยะหนึ่ง แล้วเรามามอง เราไม่เห็นน้องๆเราระยะหนึ่ง แล้วเรามามอง อุ๊ย น้องเราแก่ๆ ความจริงไม่ใช่ เราก็แก่ และเราแก่มากกว่าน้องอีก เราควบคุมไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้เสื่อมได้ไหม ทำไม เพราะกฎไตรลักษณ์ควบคุมโลกอยู่ ถ้าบอกว่าโลกคือเรา กฎไตรลักษณ์ก็ควบคุมเราอยู่ คือกฎไตรลักษณ์นั่นแหละที่เป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ที่จะสั่งให้เกิด สั่งให้ตั้งอยู่ สั่งให้ดับไป นั่นคือความเป็นอนัตตานั่นเอง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรที่คงอยู่ตลอดไป เพราะอะไร เพราะความทุกข์ไง ความทนอยู่ไม่ได้ จึงต้องเปลี่ยนไปคืออนิจจัง แล้วยึดไหม ยึดได้ไหม ไม่ได้ คืออนัตตา สำหรับวันนี้เราคุยกันเรื่องธรรมะไว้ในเรื่องสติปัฏฐานสี่ หรือมหาสติปัฏฐาน หรือกายเวทนาจิตธรรม แล้วแต่ที่เราจะเรียก แต่คือการฝึกสติพิจารณาในเรื่องของความเป็นไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง คือความเป็นทุกข์ คือความไม่สามารถยึดถือเอามาเป็นตัวเป็นตนได้ วันต่อๆไปเราก็จะได้นำเอาอานาปานสติมาคุยนะคะ สำหรับวันนี้ขอได้รับความสุขสวัสดีจากชีอุ ขอความเจริญในทางธรรมจงมีแก่ญาติธรรมทุกท่าน และก็ขอให้เดินไปพร้อมๆกับชีอุหรือเดินแซงชีอุไปก็ได้ ชีอุไม่ว่าเลยถ้าใครจะเดินแซงไป เพราะ ในเรื่องของวาสนาบารมีในทางธรรมนั้น มีไม่เท่ากัน ใครจะไปถึงก่อน ก็ไม่เป็นไร ใครเห็นก่อนก็ไม่เป็นไร แต่ชีอุรู้แล้วเห็นแล้วว่า มรรคมีองค์แปดเท่านั้นที่ทำให้หลุดพ้นจากความทุกข์ไปได้ แล้วทำอย่างไรล่ะ ก็นี่แหละคือกำลังทำอยู่ไง คือพิจารณาความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ไม่ใช่ของตัว ตัวของตัว แล้วเราก็จะค่อยๆคลายจาง คือปล่อยวาง ปล่อยวางไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เราก็จะหลุดพ้นจากอวิชชาที่ปิดบังดวงตาให้มืดมิดได้ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่อดทนตั้งใจฟัง และสวัสดีค่ะ